สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกบจะมาหาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวได้จ้ะแต่ว่า เลยมาพออันหมู่อาเนาะค่ะ เพิ่นมายกป่าอยู่ห้วยบ้าน น้ำน้ำหลายได้อจ้ะเด้อเพิ่นเอิ้นว่าน้ำมากเนาะ แต่ว่ามันบกแล้วล่ะค่ะ ฝนตกสองสามมื้อก่อนนั้นน้ำท่วม เดี๋ยวนี้น้ำกำลังลดจ้ะ
มันๆเด้อแม่ถ่ากินอยู่บ้าน
บาทแรกบาทแรก อืดอืดอืด
นี่
อันนี้บาทแรกแหกมันเด้พี่น้องได้ไปปลาหมอหรือว่าปลาเค็งนะคะปลาเค็งหน่อย หรือว่าปลาหมอ ยายเพ่งคนสวยนะคะนี่ ฟังนั่นเป็นยายจอยเด้อจ้ะเด้อ
ร่างกายแข็งสันลายกปลา อ้าวได้อีกแล้วค่ะ
อันนี้ปลาอย่างนี่ปลา
ปลานาง
บ่ปลานางฟ้าบ่
เออปลานางฟ้า
ปลานางฟ้าจ้ะ หรือสาวกบเอิ้นปลากระเดิดปลากระดีกระเดิดเด้อนี่เด้อ
ลูกปลาสลิดลูกปลาสลิด
บ่ปลานางฟ้าที่เอ็นเพิ่นเอามาปล่อยสมัยตะกี้ อึบอึบอึบโอ้ยสะดุ้งเส้นเครื่องเดียว อ้าวปลานิ่นหน่อยบัดนี้ลูกปลานิ่นจ้ะลูกปลานิ่น ลูกปลานิ่นจ้ะลูกปลานิ่น ยายเพ่งคนสวยคือหมานแท้
มัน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 
บาทนี้ฟ้าว
มึงคาสะดุ้งดู
ดียายจอยกับหมานแล้วพุ่น อันคุณยายใจกับน้องนิ่นกับมานั่งให้กำลังใจด้วยจ้าอยู่ฟังเท่านั้น
จ้าสู้สู้
อยู่คนละฟังเด้อค่ะ โอ้มองน้ำอันอันลงอันเตี้ย ปลาบอนมาแล้วแต่บ้านจักสิเขาว่าเขาเด้อพี่น้องเด้นานแน่
ช่วยที่ลอกไป
ปลาอันบอนอยู่ไกลๆเด้อจ้ะ นี่เด้อไปเคียงน้อยไปเคียงน้อย เอาไว้แต่ใส่เบ็ดที่เขาจะไปอู้ ยายจอยสู้ๆเด้ ดินดับๆอยู่นั่น ฟังนั่นก็มันหมานอยู่ด้วยจ้ะ ใส่ถุงมือได้เป็นอย่างเจ๊ นี่คือพันบอลล่ะคุณยาย
ขาแข็งมาช่วยก็ของแม่เพ่งเขาจะไปเล้า
โอ้ปลามีแต่ปลาหมอได้จ้ะ พี่น้องปลาอุ้ยปลานิ่นน้อย เบิ่งจ้ะเบิ่ง ลูกปลานิ่น
เว้ย
ลูกปลานิ่นคือบ่มีหน้าตากหลายยาย
ไม่ได้เอามาเนาะ
โอ้ย
ของงัวหน่อยมันอยู่ก็แตกสิ
คือจังว่าขอยว่าล่ะ
โอ้ยเนาะ
ของ
ของเจ้าต้องเอาไปไว้ทางจังสันไหมอ่ะ
โค้งหน้าข่อยเนี่ย เจ้าผู้บอกสะดุ้งมันยกโค้งเนี่ย
เอาไปปล่อยตัวส่งนี่
เอาไปปล่อยให้มัน
บัวมันเขาเจ้าไปเบิ่ละติเราไกลๆเขาเจ้ารู้มา
คอยไปนอกวางงาน แม่แป้งยกกันนะบ่มีจักโต
คนบ่หมาน <laughs>
มันมีหลานเลยโค้ง
ไปใส่หม้อง
ปลาบ่อนดีดี
บอกกันว่า
มันหันอาเห็นปลาอันนี้ตัวสีแดงๆ
มันจะได้มันจะไปได้เองได้
ขึ้นวังวิน
มันจึงได้น้ำมันไหล
ก็อาจจะไปเอาสะดุ้ง
จะออกมาซองเทื่อนึงละติ
อืม ว่าสิมาเบิ่งอันมองน้ำมันเวิ้นมันจังซี้
แม่อ่อนแล้วคือบ่ลงมา
ว่ามันมีปลาซิวบ่
ไม่ใช่
มันบ่มี
มันเรียกบนบ่
แม่ยายบนแล้วขี่จักรยานเลยแต่เก่า
บนรัดนะ
เห็นขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่
บ่บ่อนนี่สงสัยอยู่เด้อบ่บ่อน
มันสิบ่ได้ว่ามันเที่ยวลงมาอีบ่
บ่บ่อนบ่ถือ
บ่แม่นหน้ามันจะแม่นนะ
บ่อนอยู่ไกล ปลาหมอจ้ะปลาหมอ มันบ่บ่อนมันถือมัน เดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยวล่ะบ่บ่อน
อันหน้าหัวก็ไปยกวางนั้นไม่เพ่น
บ่อนมาแล้วยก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  บอนมาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาเป็นหมู่หมู่เลยจ้ามาเป็นหมู่หมู่
ปลานั่งกบ
เอาอันนี้ตากเองมันค่อยได้เร็ว ตากแล้วเจ้าก็เอามืออันอันอันปิดไว้ย่ามเจ้าสิ เออย่ามเจ้าสิตั้งสะดุ้งลงเจ้าก็มือปิดปากกันไว้ มามาอยู่น้ำอันนักกบ น้องเนียน มาอยู่น้ำยาย
ว่ามันสิได้บ่
หนึ่งสองสาม อึดอึดอึด โอ้มันบ่บอนมันบ่ถือได้ยายจะหึงยก
หอดวางมันสิได้ยกดอกน้ำมันบ่ทันได้มากคัก เอาน้ำน้ำมันสูงมัน
ตืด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 มันคือเป็นตืดตืด ตืดตืดมันของบ่
บ่เจอเออมันของยา
เออนึกว่ามันอันป่าถือพี่น้องเอ้ยของหยาพะนะ
ดาทั้งหัวดาทั้งนั่น
จืด จืดจืด นานมาแล้วมาแล้วหมานจ้าหมานยายเพ่งคือหมานแถยายจอยมาตั้งแล้วว่าบ่ถือง่ายนี้แหม่พี่น้อง บอนแล้วบอนแล้วยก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  บอนไปคือบอนมา
จักกบ
บอนไก่เอ้ยข้าแต่เว้า
บ่แม่นกายมันมามา
หมูเก่าหั่นละยกเถอะแม่ ยกยกยกมันบอนมาแล้ว
อืม
บอนแล้วบ่ยกเว้ยมันก็หนีล่ะ
นี่ว่าอ้าบ่บ้านกบ
มาละจ้ามาละจ้า เอาแนวตักตักเนี่ย จังเร็ว มันมันค่ะมันมัน มองคนเปียงน้ำลง
ว่าทานั่นแหละค่ะ
ยายมันบ่อนมาข้างในหอดอยู่เจ้ายกก่อน
บ่อนนี่มันบ่อนนี่
เพียมันบ่อนอยู่ในป่าพี่ บาดถือกบาดบอเด้อค่ะพี่น้อง คือบ่อนมาอยู่มันคือบ่เขา นั่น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 ดึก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 ละดึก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 ละ <laughs> ปลานิลจ้าปลานิล ปลานิลกับปลาสลิดไงเด้อค่ะเด้อปลาสลิดบางบ่อ ปลานิลกับปลาสลิดค่ะพี่น้อง
มีจอยพอเห็น โอ้ย
โซ่นะยายโซ่โซ่ โซ่สิคะ บ่ดึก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 บ่ถือกเด้ มันต้องดิ้นดึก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  บ่บอนกับบ่มีเพียติดอยู่ตา ปลาหน่อย พี่น้องพี่น้องปลาสลิดอีกแล้วจ้ะ โอ้ปลานิ่นปลานิ่นเว้าผิด ปลานิ่นกับปลานั่นหมอ
ปลานั่งค่ะ
บ่แม่นท่าบ้านเฮาเด้ยาย ปลาใหญ่มันปลาหยังล่ะยา ขอยเห็นแต่ปลานางฟ้านี่
แห้งแล้วมันบ่โดดดอกวันนี้
<laughs> เอาแล้วส่งถือกอยู่แม่บน
เมื่อวานนี่ โอ้ยสะดุ้งอีมิตะมันแล้วก็นมเลย
บุญเพ่งเออ พี่น้อง ปลานางฟ้าค่ะปลานางฟ้า
เออนั่งฟ้านั่งฟ้าสะดุ้งมันมันบ่เข้าเบิด
นางฟ้าจ้างางฟ้า
มันบ่เข้าเบิด
โอ้ยของกันน้อยละเกิน เบื้องของพี่ได้พี่น้อง
ไปเอาด่างเขียวมาให้เด้อ
เดี๋ยวไอ้โทรบอกไอ้เจ้ามา
บ่อนที่ใส่เขียว
มีจัด โอ้นเด้ ฮู้ฮู้ฮู้ปลานิ่นปลานิ่นจ้ะปลานิ่น ปลานิ่น
ปานนี้หนูแม่กับลูก
ปลานิ่นหน่อย
พี่กับน้องแม่บ่แม่กับลูก
ปลานิ่น
ปลานิ่นหน่อยกับปลานิ่นใหญ่ นี่หันหันคุกเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุกเนี่ยล่ะคุกอยู่ข้าคุกเดียวเนี่ย
มันคือว่าเขาเอาบอลอยู่เกียนี่
มันก็อยู่ในงานนี่ล่ะ
ยายเพ่งว่ามีกำลังใจเนาะพ่อน่ะ
เมียมานั่นมันก็ดูไป
เออ
บ่าวกิมกำลังเกี่ยวหญ้าเด้อพี่น้อง ยายเพ่งมาแป๊บเดียวดึงพี่น้องได้หลายแล้วนี่
แม่แป้งอีกรุ่นไหมมันสิสมๆเนาะอ้าว
เกี่ยวหญ้าไปอันง่วยเดียวได้
กล้วยเดียวไปใส่
อยู่น้ำกัน
เอ้ยเอาปิกอัพซะมันค่อยบ่ได้เนี่ย
เจ็ดเจ็ดบ่าวจิ้มสู้ๆ
พี่ครับถ้าน้ำมันอันนั้นมีกับไป
หญ้าบ่าวกิมได้ใกล้สิเต็มสามหลอดแล้วจ้ะอีกถุงหนึ่ง ดึกดึกปะดึกดึกปะดึกดึกแล้วดึกดึกแล้วดึกดึกแล้ว อ้าว ปลาพี่น้อง ยายปลาย่างหางแดงๆอู้ปลาอันปลากระบอก ปลานิ่นสามตัวปลากระบอกตัวหนึ่งปลากระบอกมันสิเป็นคล้ายๆปลานวลจันทร์นะแม่ เอาก็คือบ่เอาถุงเขียวใหญ่ ใหญ่
ยามันขาด
เนี่ย
ยาถุงเขียวขาด
เดี๋ยวสาวกบสิขึ้นไปเอาสะดุ้งมายกน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ แต่ว่าสะดุ้งบ่ทันมีขาดขาด สะดุ้งอัน สองเส้นน้องข่อย ขามันบ่เกิงกันขามันหัก
ไปเอาสะดุ้งอะ
ดึกดึกบ่ดึกดึกบ่ บ่ดึกบ่มี จะเลี้ยงคนอยู่บ้านได้อัน
ลึกลึกคือเก่าเว้ย
แม่บักเบียวนะ
มันลึกลับลึกลับคือเก่าแม่
บ่ถือ คือเงียบบัดนี้ สาวกบ ว่าสิไปเอาสะดุ้งมายกคือบ่ถือแล้วพี่น้องบัดนี้ ดึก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 บ่ บ่ดึกบ่ดัก เอาหญ้ามาหอดหน้าเราได้จ้ะพี่น้อง จ้ะกำลังสิเอางัวกับควายออกมา ควายกับ งัวกับงัวก็เอาไปผูกไว้ข้างเถียงนาทั้งคุณเด้อจ้ะเอาหญ้าไปเทแล้ว ควายสองตัวก็สิ เอามาผูกไว้เทิง คู่สา เพราะมันนั่นบ่ได้จงให้หน้าไว้ถ่ายลามควายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็สา น้ำนั่นก็เอาควายลงนอนน้ำนี่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็สาวกบก็ขอจบคลิปซ้ำนี้นะคะพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าได้จ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยค่ะพี่น้อง ค่อยจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของสาวกบนะคะ เมื่อนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าได้จ้าพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ